สนับสนุนการเปิดประตูบ้านมดดำช่วงที่ 4 โดย K&K Syn-Ake Cream by โคเทนาครีมพิษงูอยู่ที่ไหนก็สวยได้ ภายใต้มาตรฐานเดียวกันแบบ 360 องศา เรียกได้ว่าตื่นตกใจกับชื่อไม่น้อย ว่าที่คุณมดดำบอกว่านำเข้ามาจากเกาหลีแท้ๆ แบบไม่ครึ่งควบลูกเลย กับนวัตกรรมการดูแลผิวหน้าให้ใสเหมือนเกาหลีกับครีมพิษงู ซึ่งพอได้ยินชื่อปุ๊บ ใจนี่งงปนสับสนว่าพิษงูใช้ดูแลผิวหน้าหรือนี่ แต่พอเจอเจ้าของสุดเท่ก็ได้รู้ว่าเจ้าครีมพิษงูไม่ใช่พิษงูจริงๆจ้า แต่เป็นสารสกัดที่เลียนแบบพิษงูอยู่ในกลุ่ม Anti-aging และ Anti-wrinkle ที่ได้รับรองมาตรฐาน Swiss Technology Award มีอนุภาคเป็น Dipeptide ที่จะสามารถทำงานได้ลึกไปถึงระดับเซลล์ด้วยนาโนเทคโนโลยี ซึ่งจะช่วยล็อกความชุ่มชื่นได้ยาวนานกว่าครีมบำรุงผิวทั่วๆไปอีกด้วย แม้ชื่อน่าตกใจขนาดนี้ครีมจะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันเลยจ้า
ท่านผู้ชมครับวันนี้ไม่จำเป็นเสมอไปที่นักธุรกิจที่เป็นหนุ่มๆจะมาทำเครื่องสำอางกลายเป็นผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยมาทำเครื่องสำอางขายมีนักธุรกิจท่านหนึ่งครับที่อยู่ดีมาเป็นเจ้าของเครื่องสำอางแต่มันรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาเด็กเหลือเกินแล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนให้เขามาทำเครื่องสำอางสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
มาขายเครื่องสำอาง
ใช่ครับพี่
เป็นกระเทยหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
เป็นเก้งหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่ครับไอ้ผู้ชาย100%ครับ
เป็นผู้ชายเคยถ่ายแบบไหม
ไม่เคยครับ
เหรอทำไมไม่ถ่ายแบบล่ะ
ยังไม่มีโอกาสได้ทำงานอะไรด้านนั้นมากกว่า
อ๋อคือตัวเองหลังจากจบเรียนจบปุ๊บ
ครับผม ครับ
ก็เลยคิดว่าอยากจะทำ
ใช่ อยากจะเป็นเจ้าของกิจการครับ
คืออยากจะถามว่าทุกวันนี้เด็กวัยรุ่นส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะคิดว่าเมื่อเรียนจบปุ๊บเนี่ยจะไม่อยากไปทำงานเป็นลูกน้องคนอื่น
ถูกต้องครับ
อยากจะทำธุรกิจของตัวเอง
ครับ
คุณโสรสนะฮะหิปปายนนะฮะน้องแม็กนะฮะรองประธานกรรมการบริษัท KTMD
Production ครับ
Production จริงๆแล้วอายุเท่าไหร่นี่
24ครับ ครับผม
24เป็นเจ้าของบริษัทแล้ว
ครับ
จุดเริ่มต้นอะไรคือความคิดว่าเฮ้ยเราจะต้องไปเปิดบริษัทเป็นเรื่องเป็นราว
เพราะว่าพอเรียนจบเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยอยาก มีอะไรที่เป็นของตัวเองนะครับ และเห็นกระแสและเห็นเทรนด์ที่ตอนนี้เนี่ย อะไรอะไรก็ต้องมาจากประเทศเกาหลีทั้งนั้นเลย ก็เลยเข้าไปเริ่มทำธุรกิจเริ่มไปติดต่อนะครับนำเข้าส่งออกกับ
ทุกวันนี้เมื่อก่อนเรารู้สึกการซื้อครีมเนี่ยจะต้องซื้อที่ห้างสรรพสินค้าแต่วันนี้ครีมมันเยอะเหลือเกินมันเยอะมากจริงๆทำไมถึงยังกล้าทำเครื่องสำอาง
ครับ ครับ เพราะว่าต้องบอกว่าตอนนี้ในเรื่องของการดูแลตัวเองครับพี่มดไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเพศไหนๆเนี่ยตอนนี้เริ่มหันมาบำรุงแล้วก็ดูแลตัวเองนะครับเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ในเรื่องของมลภาวะมลพิษต่างๆที่ทำให้พวกผิวหน้าผิวหนังของเราเนี่ยเสื่อมโทรมเนี่ยตอนนี้มันเกิดขึ้นเยอะมากๆผมเลยมองว่ามันเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยควรที่จะเข้าไปทำธุรกิจเป็นเรื่องแรก
เป็นเรื่องไปแล้วเป็น
ครับ
ผลิตภัณฑ์เดียวเลยที่คุณทำ
ถูกต้องครับ
คนคนนี้เลิกทำเครื่องสำอาง แล้วก็เป็นครีมพิษงู
ครับ
หมายถึงว่าเอาเซรั่มจากพิษงูมาทำหรืออะไรยังไงฮะ
อ๋อต้องบอกก่อนนะครับว่าคำว่าครีมพิษงูจริงๆมันไม่ใช่เกี่ยวข้องกับพิษงูเลย
ฮะ
มันเป็นสารสกัดที่เลียนแบบการทำงานของพิษงูเท่านั้น
คืออะไรสารสกัดที่การเลียนแบบการทำงาน
นะครับ เปรียบเทียบง่ายๆครับให้ฟังกันให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยเหมือนเวลาโดนงูฉกนะครับพิษของงูเนี่ยจะเข้าไปในเซลล์ของเราผิวหนังของเราเนี่ยได้ไวมากๆแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อของเราตรงส่วนนั้นเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้
อืม
ซึ่งไอสารสกัดตัวนี้เนี่ยเลียนแบบการทำงานคือเข้าไปถึงด้านในได้ไวนะครับพอๆกันเลยนะครับรวมถึงเข้าไปทำในเรื่องของการบล็อกกล้ามเนื้อนะครับที่ทำให้เกิดพวกริ้วรอย
ก็คือเอาง่ายๆคือไอ้ครีมตัวนี้ปกติการบล็อกกล้ามเนื้อที่พี่ทำอยู่ทุกวันเนี่ยคืออายุพี่30กว่าพี่ต้องยิงโบท็อก
ต่างๆครับ ถูกต้องครับ
พี่ฉีดโบท็อกเดือนละ1 ครั้งน้องกำลังจะบอกว่า พี่มดดำอาจจะไม่ต้องใช้โบท็อกแล้ว
ครับ
คุณมาทาครีมพิษงูตัวนี้
ถูกต้องครับ
มันสามารถบล็อกหน้าหนังหน้าเราเนี่ยมันทำได้ยังไง
ครับ ก็แต่อาจจะไม่เทียบเท่ากับการฉีดโบท็อกเลยนะครับ
ฉีดโบท็อกปุ๊บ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 หน้าพี่เป๊ะปั๊บเลย
ถูกต้องนะครับแต่อันนี้จะเป็นการบำรุงนะครับเข้าไประดับข้างในก็คือจะช่วยในการทำให้ริ้วรอยที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย ให้มันเกิดช้าลงหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยรวมถึงนะครับยังช่วยบำรุงริ้วรอยที่เกิดขึ้นอยู่แล้วน่ะให้จางแล้วก็ตื้นขึ้น
คือโบท็อกเนี่ยมันทำให้ดึงหนังหน้าขึ้น
ถูกต้องครับ
หนัง หน้าของเราเนี่ยเรียวขึ้น
อ่า ครับ
แต่ตัวนี้มันคือหมายถึงเราแก่ปุ๊บ
ครับ
คอลลาเจนลดน้อยลงอิลาสตินลดมันจะเกิดรอยเหี่ยวย่น
ครับ ถูกต้องครับ
ตัวนี้มันจะไปประคองรอยเหี่ยวย่นทั้งหมดขึ้น
ใช่ครับ
อ๋อเหรอฮะ
เข้าไปบำรุงด้วยแล้วก็ป้องกันการที่จะเกิดริ้วรอยใหม่ๆเกิดขึ้นมาด้วย
ตัวน้องใช้ไหม
ใช่ครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยกว่าที่เราจะได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราให้โรงงานที่ประเทศเกาหลีนะครับวิจัยครีมตัวนี้เนี่ยมาเป็นเวลา6 เดือน
ไปเจอได้ยังไงก่อนดีกว่าก่อนที่ให้เกาหลีวิจัยเนี่ย
อ๋อก็ไปเจอที่ประเทศเกาหลีครับพอดีรู้จักกับพี่ท่านหนึ่งนะครับเขาก็เป็นคนเกาหลีแต่มีภรรยาที่เมืองไทย
ประเทศไทย
ครับก็เลยได้พูดคุยกันแล้วก็ไปที่โรงงานแห่งนี้เขาบอกว่าสารตัวนี้เนี่ยในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเขาใช้กันมานานแล้ว แล้วก็ได้รับรางวัล Swiss Technology Award ด้วย
คือหมายถึงได้รับรางวัลจากสวิสมาแล้ว
ถูกต้องครับ มีรางวัลการันตีเรียบร้อยแล้ว แต่ยังใหม่สำหรับคนไทยแค่เท่านั้นเอง
อ๋อเหรอฮะ
ครับผมก็เลยสนใจในเรื่องของชื่อนะครับที่เขาพูดแล้วก็เลยลองศึกษาแล้วก็พูดคุยกับเขาว่าทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ครีมตัวนี้เนี่ยเหมาะนะครับสำหรับคนที่แม้สภาพผิวที่แพ้ง่ายก็ต้องใช้ครีมของเราได้
คนเราจะเป็นอยู่อย่างหนึ่งความเชื่อของคนเราเวลาที่มีสิวเยอะๆปุ๊บเวลาสิวปุ๊บหรือผิวแพ้ง่ายปุ๊บจะไม่ทาครีมเลย
ครับ ถูกต้อง
เขาบอกอันนี้คือความคิดเหล่านี้จะต้องเปลี่ยนไป
ใช่ครับ
เมื่อตัวครีมพิษงูเนี่ยมันไปยังไงช่วยได้ยังไง
ครับ ในครีมพิษงูเนี่ยก็จะมีสารสกัดอยู่ตัวหนึ่งนะครับในเรื่องของใบบัวบกนั่นเอง ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วแหละว่าใบบัวบกเนี่ยจะลดในเรื่องของการอักเสบนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวกสิวหนองหรือว่าสิวผด ซึ่งต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมาก เพราะว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะร้อน
อืม อืมอืม
เหงื่อแล้วก็ อะไรต่างๆเนี่ยมันจะไปหมักแล้วก็สะสมอยู่บนใบหน้าเยอะ ซึ่งผมก็เลยบอกว่า ครีมตัวนี้เนี่ย นอกจากที่จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยแล้วนะครับ สิวผด ความขาวใส ต้องทำได้ด้วย
วันนี้ครีมเนี่ยมันเยอะเหลือเกินสินค้าของคุณเนี่ยมันแตกต่างหรือมีส่วนผสมอะไรที่มันแตกต่างจากครีมอย่างอื่น
ครับตัวนี้เนี่ยที่ผมไปเจอมาที่ประเทศเกาหลีเลยนะครับในประเทศเกาหลีเนี่ยจะเป็นที่รู้จักกันในชื่อของเห็ดชากาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือนะครับเห็ดหิ้งไซบีเรียนั่นเองซึ่งเจ้าเห็ดตัวนี้เนี่ยตอนนี้มีการนะครับวิจัยแล้วก็ค้นคว้าว่ามันเป็นนะครับพืชนะครับเห็ดที่สามารถมี การต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆเลยในตอนนี้
คือเห็ดตัวเนี้ย
ถูกต้องครับ
แล้วมันเอามาทำเป็นเครื่องสำอางแล้วมันช่วยอะไรเราได้บ้าง
ในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับชะลอความแก่ ลดเลือนริ้วรอยต่างๆตัวนี้เนี่ยเด่นมากๆเลยแล้วก็ต้องบอกว่าราคาของมันเนี่ย1 กิโลเนี่ยเป็นหลักแสนเลยทีเดียวกว่าจะ
พอๆกับถังเช่า
ถูกต้อง
ถังเช่านี่กิโลนึงตกประมาณสักล้านกว่าบาทเกือบ2
ครับ
ล้านอันนี้คือหลักแสน
ถูกต้องครับกว่าจะไปเอาเห็ดตัวนี้มาได้แล้วก็มาคั้นเอาเฉพาะน้ำของเขาเนี่ยมาผสมลงในครีม K&K Syn-Ake Cream ของเรา
ตัวนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ
ครับผม
ตัวเองได้มีโอกาสลองใช้ขอบอกเลยว่ามันดีมาก
ครับ
คือมันซึมเร็วมาก มันคือเวลามันซึมเนี่ยมันซึมดีจริงๆ
ถูกต้องครับ
คือก่อนมาเนี่ย นะฮะเขาจะมีโอกาสมาส่งให้มาขอบอกเลยว่ามันซึมดีแล้วมันก็ช่วยอะไรได้เยอะเหมือนกัน
ครับ
อะไรคือจุดมั่นใจที่ทำให้คุณมั่นใจว่าเฮ้ยตัวนี้แหละมันจะตอบโจทย์ตลาดในประเทศไทย
ต้องบอกเลยว่าอย่างแรกเนี่ยผมไม่เคยได้ยินครีมอะไรที่เกี่ยวกับในเรื่องของ สารเลียนแบบ พิษงูนะครับในเมืองไทยมาก่อนอันแรกเลยไปทำให้เรามั่นใจรวมถึงประสิทธิภาพนะครับที่ทางโรงงานของประเทศเกาหลีเนี่ยส่งมาให้เรานะครับทดลองนะครับเป็นระยะเวลา6 เดือน ครึ่งปี
คือก่อนที่คุณจะออกขายเนี่ย
ถูกต้องครับ
ปรากฏว่าเขาบอกสิ่งหนึ่งที่คุณทดลองและตกใจที่สุดคือคนที่เป็นสิวอุดตัน
ครับ
หรือสิวอักเสบปรากฏว่ามันดีขึ้น
ครับ ถูกต้องครับ
สิวเนี่ยนะ
ใช่ครับ แล้วก็เป็นในเรื่องของพวกสารสกัดที่เราใส่ลงไปเนี่ยซึ่งบอกว่าเราไม่ได้ใส่สารอะไรที่ต้องห้ามเด็ดขาดเราต้องการที่จะเป็นธรรมชาติให้ได้มากที่สุด
คนถ้ามุดก็จะซื้อครีม
ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะซื้อกันที่ห้างสรรพสินค้า
ครับ
แต่อะไรคือจุดแตกต่างของคุณกับเคาน์เตอร์แบรนด์
ต้องบอกว่าในเรื่องของมาตรฐานและคุณภาพเนี่ยเราเทียบเท่ากับเคาน์เตอร์แบรนด์เลยนะครับในด้านของแพ็กเกจและอะไรหลายๆอย่างที่เราขายคำว่า Made in Korea ได้ เพราะเราไม่ได้บรรจุหรือมามีกรรมวิธีอะไรในประเทศไทยเลยเรานำเข้ามาอย่างนี้เลยครับทั้งผลิตภัณฑ์
อ่ะสมมติท่านผู้ชมฮะบางทีเราเป็นการลองเชิงว่านักธุรกิจอายุ 24เวลาจะขายของคุณจะบอกว่าเฮ้ย
ครับ
ของคุณเนี่ยมันดียังไงไหนลองฟังนะฮะ
ครับ
vision ของเด็กอายุ24ที่มาเป็นผู้บริหารครีมของคุณมันแตกต่างจากครีมทั่วไปยังไงฮะ
ครับ ครับสำหรับนะครับใครที่ตอนนี้นะครับต้องการสินค้านะครับเป็นครีมบำรุงที่มาจากประเทศเกาหลี 100% นะครับและเชื่อว่าประสิทธิภาพเนี่ย ได้ผล 100% แน่นอนนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองสัมผัสนะครับแล้วลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับแล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงนะครับผลลัพธ์ที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว
ตัวคุณเองใช้เองป่ะ
ใช่ครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าด้วยการที่เราเป็นเด็กนะครับการที่เราจะไปขายผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยอย่างแรกเลยเราต้องขายคนที่เรารู้จักก่อน แล้วถ้าเราไม่เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยผมไม่กล้าที่จะไปบอกคนที่ผมรู้จักแน่นอนนะครับอันนี้เป็นจุดแรกที่ผมต้องสัมผัสเองได้ก่อนแล้วสภาพผิวหน้าผมเนี่ยเป็นคนที่แพ้ค่อนข้างง่าย
คิดว่าตัวเองทำธุรกิจตัวนี้นำเข้ามาประสบความสำเร็จได้อย่างวันนี้
ตอนนี้ผมมองว่าเป็นเพียงก้าวแรกนะครับ ครีม KKCA ครีมของเราเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้แน่นอนครับ
วันนี้จะทำธุรกิจ
ครับ
ต้องทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จในธุรกิจยุคใหม่
ครับ
เขาบอกคุณใช้หลักของโลกออนไลน์โลกโซเชียลเข้ามามีส่วนมากๆ
ครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยการบริโภคของคนเนี่ยหันไปในเรื่องของทางออนไลน์แล้วก็โซเชียลเยอะแยะมากมายเลยแล้วหลักสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะครับในการประกอบธุรกิจหนึ่งเลยคือการซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคก่อนนะครับซื่อสัตย์ต่อตนเองนะครับผลิตภัณฑ์ที่เรานำเข้ามาเนี่ยเราต้องมั่นใจ โดยเฉพาะตัวเราเนี่ยต้องเชื่อก่อนและกล้าใช้ของเราเองด้วยนะครับ ครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมฮะแน่นอนว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจที่เด็กที่สุดแล้วมีโอกาสมาพูดคุยกับเราโอกาสหน้ามาใหม่เนาะ
ครับ ครับได้ครับพี่
ต้องถอดเสื้อใส่เสื้อให้พี่ชื่นใจหน่อย
<laughs> ครับ
ท่านผู้ชมฮะวันนี้จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันเก็บเกี่ยวนี่เกิดจากความชอบฮะเกิดความชอบจากการดูแลตัวเองแล้วก็การคิดค้นการที่เรียกได้ว่าหาสิ่งใหม่ๆจากโลกออนไลน์
ครับ ครับ ครับ
จนเกิดมาเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จวันนี้กับเซรั่มพิษงูนะฮะขอบพระคุณมากจริงๆครับที่แวะเวียนมาในรายการของเราขอบพระคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ขอปิดบ้านผู้ชายหล่อๆอย่างนี้ท่านผู้ชมชอบใช่ไหมฮะเดี๋ยวชุดหน้าจัดที่อีกเต็มที่เลยวันนี้ไปกันก่อนนะครับสวัสดีฮะ